สวัสดีครับ ผมนายวีรวัฒน์ เชื่อไรรหัสนักศึกษา 68411045 ครับ
ฉันนางสาวสุนิสา ม่วงคำรหัส 6841106072 ค่ะ
ผมนายศิรพัฒน์จันแสงรหัส 684110604ครับ
ผมนายบรรวัฒน์จิรัตน์รหัส 6841106066 ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำแอปสำหรับคนที่อยากเริ่มออกกำลังกายกันนะครับ ชื่อแอปว่า IMuscle 2 ไม่ใช่แอปฟรีนะครับผลที่ผมอยากแนะนำแอปนี้นะครับ เพราะผมเห็นคนที่อยากเริ่มออกกำลังกาย แต่เขาไม่รู้จะเล่นท่าไหน และท่านี้ได้กล้ามเนื้อส่วนไหน ผมเลยอยากจะแนะนำแอปนี้นะครับ เหมาะสมกับราคาที่คุณจ่ายไป และยังอยู่กับโทรศัพท์ไปตลอดนะครับ สามารถโหลดได้ที่ App Store เลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 149 บาทนะครับ ราคาคุ้มมากๆสำหรับร่างกายที่คุณได้รับไป เมื่อกดเข้าหน้าแอปนะครับ ก็จะเห็นหุ่นยืนอยู่ หุ่นก็เหมือนกล้ามเนื้อของมนุษย์เราเลยนะครับ
ส่วนมุมบนซ้ายที่เป็นพู่กันลบอยู่สามารถกดได้จะเป็นการเอากล้ามเนื้อมัดใหญ่ออกเพื่อให้กล้ามเนื้อที่ถูกบังอยู่ครับ ส่วนพู่กันที่มีรูปบวกสามารถกดได้เพื่อเอากล้ามเนื้อมัดใหญ่กลับมาครับ
หุ่นก็สามารถหมุน เลื่อนขึ้นลง และซูมเข้าออกได้ ถ้าอยากได้กล้ามเนื้อมัดไหนก็สามารถกดที่กล้ามเนื้อนั้นได้เลย แอปจะบอกว่าควรเล่นท่าไหนถึงจะได้มัดนี้ และจะบอกว่าเล่นท่านี้แล้วจะได้กล้ามเนื้อส่วนไหนอีก
แอปก็จะบอกด้วยว่าเราควรยืดยังไงก่อนเล่นกล้ามเนื้อมัดนี้ และแอปก็จะบอกชื่อกล้ามเนื้อแต่ละมัดด้วยว่าชื่ออะไร
การแนะนำแอป IMuscle 2 ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย